สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและกองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคารถและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกจู่โจมและระเบิดทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเขต West bank เสียหายยับเยินระเบิดแตกกระจายรวมถึงกองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาดับสยองคาที่เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ชะตาขาดนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาที่ถึงแม้ว่าจะสร้างอุโมงค์ใต้ดินเพื่อเข้าไปหลบภัยหรือทำการก่อการร้ายหรือมุดอยู่ในรูอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวก็ไม่สามารถรอดพ้นจากเวรกรรมที่ตามสนองได้นะครับเพราะว่าไปบุกทำลายประเทศอิสราเอลก่อนไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่เจ็ดตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็มาตามล้างแค้นยันอุโมงค์ใต้ดินนะครับเพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากอย่างฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนะครับได้ทำการเข้าไปทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อุโมงค์ใต้ดินจะหมดสักทีนะครับสร้างกันเยอะเหลือเกินสำหรับฮามาสสำหรับอุโมงค์ใต้ดินที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากการใช้การก่อการร้ายนะครับสุดท้ายอุโมงค์ใต้ดินหลายแห่งก็ถูกทำลายด้วยน้ำมือของกองกำลังภาคพื้นดินโดยหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลนะครับร่วมกันถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในอุโมงค์ใต้ดินนะครับที่ระบุว่าอุโมงค์ใต้ดินฮามาสแห่งนี้มีความยาวหนึ่งกิโลเมตรนะครับถูกทำลายโดยหน่วยวิศวกรการต่อสู้ยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลในระหว่างปฏิบัติการทางทหารล่าสุดในพื้นที่ย่านดารัตและทูฟาครับของเมืองกาซาซิตี้โดยอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวนั้นถูกค้นพบโดยกองกำลังของกองทหารยานเกราะที่ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับและหน่วยวิศวกรการสู้รบของยาฮารอมนะครับได้ร่วมกันเข้าไปบุกค้นและเจออุโมงค์ดังกล่าวก่อนที่จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ระเบิดไว้ที่อุโมงค์ดังกล่าวครับหลังจากที่ตรวจพบว่ามีฮามาสหรือไม่นะครับซึ่งในรายงานข่าวก็ไม่ได้ระบุนะครับว่ามีฮามาสหรือไม่แต่ที่แน่กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้หน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมติดตั้งระเบิดก่อนที่จะมีการระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ทิ้งไปเสียหายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่มีความยาวมากถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับที่อุโมงค์เหล่านี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแค่ใช้ทำการก่อการร้ายด้วยน้ำมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสุดท้ายก็จะตาขาดด้วยน้ำมือของหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลที่ได้ทำลายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ระเบิดแตกกระจายเสียหายยับเยินไปเรียบร้อยถ้าหากมีฮามาสอยู่ในอุโมงค์ดังกล่าวนั้นไม่น่ารอดแน่นอนนะครับระเบิดเสียหายยับเยินซะขนาดนั้นนะครับพี่น้องกลายเป็นเศษปุ๋ย ในดินแดนของฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องต่อไป ซึ่งอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ก็ใช้เงินของชาวมุสลิมที่มอบให้ชาวปาเลสไตน์นะครับเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกลับเอามาใช้เงินดังกล่าวนั้นมาสร้างเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเพื่อทำการก่อการร้ายนะครับสุดท้ายก็ไร้ค่านะครับเงินของชาวมุสลิมและอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถูกทำลายเสียหายยับเยินนะครับจากการที่ใช้อุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายสุดท้ายก็เสียหายยับเยินพังราบพนาสูญไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับเพื่อนรักของฮามาสที่มีผู้นำอย่างนายนาอิมกัสเซมนะครับที่เป็นผู้นำกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในปัจจุบันหลังจากที่ผู้นำก่อนหน้านี้นะครับหลายคนถูกสังหารด้วยมือของกองทัพอิสราเอลไปแล้วก็เหลือนาอิมกัสเซมนะครับที่ยังรอดชีวิตอยู่นะครับพี่น้องแต่ไม่รู้ว่าจะรอดไปได้อีกกี่วันนะครับแต่มาวันนี้ก็มีข่าวลูกน้องของนาอิมกัสเซมนะครับก็เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่ระบุว่ากองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนนะครับบริเวณพื้นที่หุบเขาเบกานะครับของประเทศเลบานอนที่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลสืบทราบมาว่ามีสมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เคลื่อนไหวและจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับที่พบว่ามีการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่จะมาโจมตีใส่พื้นที่อิสราเอลในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลนะครับสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้เขามีขีดความสามารถในการฟื้นฟูศักยภาพทางทหารแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไปจะมีประชาชนชาวอิสราเอลต้องบาดเจ็บและเสียชีวิตในอนาคตถ้า Hezbollah บ้าคลั่งจะโจมตีใส่อิสราเอลอีกงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ส่งโดรนโจมตีนะครับไปปลิดชีพเขาในขณะที่เขากำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยยานพาหนะของเขาและทำให้ชะตาขาดคารถที่เขาขับไปนะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองคนนะครับพี่น้องที่เป็นสมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชะตาขาดจากการถูกติดตามและโจมตีของโดรนติดจรวดของกองทัพอิสราเอลปลิดชีพจะทำให้รถของเขาไฟลุกและเขาดับสยองคารถหาร่างไม่เจอเลยทีเดียวนะครับพี่น้องจากการที่จะมาทำร้ายประเทศอิสราเอลกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่มีประชาชนชาวอิสราเอลถูกกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงทั่วประเทศนะครับและรอบประเทศทำร้ายอยู่บ่อยครั้งนะครับจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ชะล่าใจจึงได้จัดการขั้นเด็ดขาดโดยการไปโจมตีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นก่อนนะครับอย่าง Hezbollah ชุดนี้ก็ถูกปลิดชีพซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลในอนาคตได้ต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่เขต West bank นะครับเพื่อค้นหากลุ่มก่อการร้ายหรือผู้ที่ต้องการตัวนะครับและมีฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้มีการทำลายบ้านของชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่ระบุว่าถูกกล่าวหาว่าให้ความช่วยเหลือผู้ก่อการร้ายสองคนในการโจมตีด้วยอาวุธที่กรุงเทลอาวีฟนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเจ็ดคนและบาดเจ็บสิบหกคนนะครับและคนดังกล่าวที่กองทัพอิสราเอลไปทำลายบ้านของเขาก็คืออับดุลลาฮิมฮิโมนีนะครับเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มฮามาสด้วยนะครับตามรายงานข่าวที่อยู่ในเขต West bank โดยมีการวางแผนโจมตีสถานีรถรางในพื้นที่จาฟาแม้ว่าเขาและผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่งจะไม่ร่วมเข้าร่วมกับผู้ก่อการร้ายสองคนในคืนที่เกิดเหตุโจมตีก็ตามแต่เนื่องจากเขาไม่มีอาวุธปืนนะครับทำให้เขาไม่ร่วมการโจมตีแต่เขาก็ให้ที่พักพิงต่อกลุ่มก่อการร้ายสองคนนะครับและสุดท้ายแล้วกองทัพอิสราเอลจึงได้ทำการส่งกองกำลังภาคพื้นดินมาระเบิดทำลายบ้านเรือนของเขาในพื้นที่เมืองเฮบรอนเขต West bank นะครับพี่น้องและสามารถระเบิดทำลายเรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าบ้านของเขาไม่สามารถใช้เป็นฐานก่อการร้ายหรือใช้ให้กองกำลังก่อการร้ายมาหลบหรือกบดานอยู่ในบ้านพักของเขาได้อีกต่อไปเพราะว่าถูกกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเสียหายยับเยินไปเรียบร้อยแล้วรายการสุดท้ายนะครับเป็นการชะตาขาดของสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับเมื่อออกมาจากรูอุโมงค์ใต้ดินของเขาและมาเดินเพ่นพ่านอยู่บนถนนนะครับสุดท้ายก็ชะตาขาดถูกกองทัพอิสราเอลจับได้ก่อนที่จะมีการนำโดรนนะครับมาโจมตีปลิดชีพเขาจนทำให้ดับสยองคาที่ไปในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏก็เป็นภาพที่รุนแรงอยู่พอสมควรนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าแอดมินจะลงได้หรือไม่ถ้าลงได้ก็จะได้เห็นคลิปนี้นะครับถ้าลงมาได้ก็อาจจะต้องขอเบอร์หน่อยนะครับแต่ก็แสดงเห็นว่ากองทัพอิสราเอลกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จริงๆนะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้มาภัยคุกคามต่อทหารอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลในอนาคตหรือในปัจจุบันนี้ได้ต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสายดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ